ไงคะกับความพร้อมของตัวเองแล้วก็ทีมแล้วก็นัดแรกพรุ่งนี้
ค่ะก็สำหรับพูดนะคะก็พร้อมค่อนข้างมากค่ะแล้วก็น้องๆก็พร้อมด้วยค่ะสภาพทีมณตอนนี้ทุกคนก็หายเจ็ตแลกแล้วค่ะแล้วก็ปรับได้เลยค่อนข้างดีนะคะเพราะว่าเรามาก่อนด้วยในระยะที่ใช้เวลาปรับเรื่องเวลาเรื่องอาหารเรื่องอากาศอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะ ดีขึ้นค่ะแต่คิดว่า เรื่องสภาพอากาศน่าจะเป็นจุดที่เราจะต้อง fix ว่า เราจะต้อง warm ร่างกายยังไงอบอุ่นร่างกายยังไงก่อนการแข่งขันค่ะส่วนเรื่องอาการบาดเจ็บก็คือไม่ได้เป็นห่วงอะไรค่ะ
ค่ะเรามาเจอทีมใหญ่นัดแรกเลยกังวลไหมคะ
ก็นิดนึงนะคะเพราะว่าครั้งที่แล้วเราก็แพ้เขาแต่ว่าเราก็แพ้เขาในรูปแบบที่ ก็เหมือนจะชนะได้อะไรเงี้ยแต่สำหรับแมตช์เนี้ยที่เราเจอเราก็มีความคาดหวังค่อนข้างสูงในกระบวนการแล้วก็ในยุทธวิธีที่เราได้เตรียมมาถ้าเราทำประสบความสำเร็จเนี่ยเราจะชนะหรือว่าแพ้เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ว่าแล้วยัง ปีนึงอ่ะอีกนิดเดียว ประกาศชื่อได้ไหมคะ
ก็เป็นเกมที่ผมว่าทั้งสองทีมนะครับ ก็คงต้องเตรียมกันอย่างดีนะครับในเรื่องของการเล่น แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือโอกาสและจังหวะในการเล่นในช่วงเวลาการเล่นนะครับสำคัญที่สุด ส่วนนักกีฬาของเราเนี่ยผมว่าเขาพร้อมนะครับ พร้อมที่จะแข่งขันแล้วนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ทำให้เต็มที่นะครับ แล้วก็ทำให้ดีที่สุดในเรื่องกระบวนการเล่นของเราครับผม
อาจารย์คะในส่วนของสภาพร่างกายนักกีฬาตรงนี้ไม่มีปัญหาในการเลือกใช้แต่ละคน
ก็จริงๆผมว่าสมบูรณ์นะครับนักกีฬาของเรากลับมาที่นี่เนี่ยผมว่าสมบูรณ์นะครับ เราก็ต้องเลือกใช้ตามยุทธวิธีที่เราวางไว้ครับผม